ท่านรัฐมนตรี ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านเลขาธิการปปส. ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หน่วยงานราชการทุกท่าน รวมถึงคณะทูตานุทูต และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่รัฐบาลและพี่น้องประชาชนรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มารวมกันณที่นี้เพื่อเป็นสักขีพยานให้กับประชาคมโลกให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเอาจริงเอาจังที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ถือว่าเป็นภัยร้ายแรงของสังคม ซึ่งขณะนี้ภัยร้ายแรงของยาเสพติดนั้นเป็นภัยที่กำลังจะคุกคามมายังอนาคตลูกหลานหรือแม้กระทั่งชุมชนในหมู่บ้านต่างๆรัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหายาเสพติดและได้ถือว่าปัญหายาเสพติดนี้ เป็นวาระแห่งชาติที่จะต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องประชาชนจากหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นทางปปส.เองทางตำรวจและทางจังหวัด ซึ่งการแก้ไขปัญหายาเสพติดนี้ นอกจาก การปราบปรามแล้ว ก็จะเป็นปัญหาเรื่องของการป้องกัน และบำบัด ซึ่งในวันนี้ แนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เราเห็นจะเห็นว่าจากของกลางทั้งหมดที่สามารถจับกุมมาได้ เฉพาะในวันนี้ที่เราจะทำลายของกลางทั้งหมดจะมีมูลค่ากว่า 7,000 ล้านบาทในวันนี้ซึ่งยังไม่รวมจากที่ปีที่ผ่านมาดิฉันเองก็ได้มาเป็นสักขีพยานในการทำพิธีเผาทำลายยาเสพติด ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ร่วมกันในการปราบปรามและยึดของกลางนี้กลับมาได้ สำหรับการแก้ไขในเรื่องของการป้องกัน แน่นอนว่าเราต้องชี้แจงให้กับเยาวชนและลูกหลานของเรานั้นเข้าใจถึงโทษของยาเสพติด และก็ต้องแยก กลุ่มเสี่ยงออกจากยาเสพติด แยกผู้ซื้อออกจากผู้ขาย และ นำของกลางที่ยึดมาได้นั้นทำลายเพื่อไม่ให้ปัญหายาเสพติดนี้กลับเข้ามายังชุมชนของเราอีกต่อไป จึงเป็นที่มาของพิธีในการทำลายยาเสพติด ที่เป็นโทษอันมหันต์ต่อเยาวชนและชุมชนของเราต่อไป ซึ่งวันนี้ดิฉันเองก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จัดพิธีในการเผาทำลายยาเสพติดที่เป็นของกลางที่ยึดมาได้นี้เพื่อให้ผู้คนได้แน่ใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ถูกทำลายและไม่กลับมาใช้อีกก็ได้ถึงในการจัดพิธีในวันนี้เพื่อให้ทุกท่านนั้นมาเป็นสักขีพยานร่วมกัน และรวมพลังในการที่จะร่วมทำงานอย่างเข้มข้นต่อไป ในการที่จะปราบปรามยาเสพติดนี้ ไม่ให้กลับคืนมาและไม่ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอีก ในโอกาสนี้ดิฉันขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งและขอ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนในการทำงานให้งานต่างๆและการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและขอให้กำลังใจพี่น้องประชาชนทุกท่านว่า เราจะทำงานมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะแก้ไขทั้งปราบปราม ป้องกัน และที่สำคัญเราจะบำบัดผู้เสพนั้น ที่เปรียบเสมือนผู้ป่วยให้กลับเป็นคนดีและคืนสู่สังคมไทยและคืนบุตรหลานนี้กลับคืนให้กับพี่น้องในชุมชนต่อไปค่ะก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณมาท่านนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ทุกท่านได้ประสานมือขวานะคะประทับที่บนแท่นพิธีนะคะเป็นเครื่องหมายว่าพิธี เผาทำลายยาเสพติดให้โทษของกลางครั้งที่ 11 ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ค่ะขอกล่าวขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ซึ่งในขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ทำการ สุ่มตัวอย่างนะคะยาเสพติดซึ่ง
They will randomly select confiscated narcotic samples to be investigated in presence of all distinguished guests, the ambassadors, the Thai and foreign media.
นำมา กองอยู่ที่ หน้าเตาเผานะคะ เพื่อที่จะทำการ เข้าเตาเผาแล้วก็เผาทำลายในวันนี้ค่ะ
ซึ่งยาเสพติดให้โทษของกลางที่จะเผาทำลายในครั้งนี้นะครับมีน้ำหนักรวมเกือบประมาณ 3 ตันด้วยกันนะครับจากจำนวน 1,023 คดี มีมูลค่ากว่า 6,900 ล้านบาทด้วยกันครับซึ่งในจำนวนนี้นะครับก็เป็นเมทแอมเฟตามีนจำนวนกว่า 21 ล้านเม็ดด้วยกันมูลค่ากว่า 6,400 ล้านบาทครับ
The chairman of the ceremony will now proceed to the incinerator to press two buttons to commence the destruction of confiscated narcotics. It's about to put in the confiscated narcotics into a large tank.
ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีได้นำยาเสพติดนะคะใส่เข้าไปในถังแล้วนะคะที่ จะ
Chairman now, yes.
ค่ะตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้กดปุ่มที่1นะคะค้างไว้เพื่อจะยกถังขึ้นค่ะเทเข้าสู่เตาเผาค่ะหลังจากนั้นก็จะกดปุ่มที่2เพื่อเดินเครื่องเผาทำลายยาเสพติดให้โทษค่ะ
So she has now pressed the first button to lift the tank containing the confiscated narcotics, and this tank will now tip the content into the incinerator. And then she will press the second button to start the incinerator.
สำหรับยาเสพติดให้โทษของกลางที่จะทำการเผาทำลายในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นมีน้ำหนักรวมทั้งสิ้นกว่า 2,755 กิโลกรัมค่ะมาจาก 1,000 กว่าคดีนะคะประกอบด้วยยาเสพติดทั้งสิ้นเนี่ย 12
สำหรับการเผาทำลายยาเสพติดให้โทษของกลางนะคะจะมีคณะทำงานรักษาความปลอดภัย
ไม่ว่าจะเป็นแอมเฟตามีน ยาบ้านะคะเป็นเมทแอมเฟตามีนหรือว่ายาไอซ์
แล้วก็ทำลายยาเสพติดให้โทษของกลางเป็นผู้รับผิดชอบ
มีเฮโรอีนด้วยค่ะแล้วก็มี MDMA
รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะ โดยมีเจ้าหน้าที่เฝ้าควบคุมที่เตาเผา
มีโคคาอีนนะคะ
แล้วก็บริเวณรอบๆนอกจากนั้นก็มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพควบคู่ไปด้วยค่ะ
โคเดอีน มีหลายชนิดด้วยกันค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นการเผาทำลาย จนกระทั่งการเผาทำลายเสร็จสิ้นนะคะ ตลอดไปจนถึงเก็บตัวอย่างขี้เถ้าที่เหลือจากการเผาทำลาย ส่งตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อพิสูจน์ว่ายังมีสารเสพติดหลงเหลืออยู่หรือไม่ค่ะซึ่งในผลการตรวจทุกครั้งที่ผ่านมานะคะก็ไม่พบว่ามียาเสพติดใดๆหลงเหลืออยู่
ท้ายนี้นะคะท่านขอขอบคุณ ท่านทูตานุทูตค่ะท่านผู้บริหารผู้แทนจากทุกหน่วยงานสื่อมวลชนทุกแขนงทั้งในและต่างประเทศนะคะ ที่ร่วมเป็นสักขีพยานในการเผาทำลายยาเสพติดให้โทษของกลางครั้งที่ 11 นี้นะคะและขอขอบคุณคณะทำงานการเผาทำลายยาเสพติดให้โทษของกลางก็คือกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทัพบกบริษัทที่ดินบางปะอินนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินกรมประชาสัมพันธ์สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยารวมทั้งหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ
จากนั้นก็จะมีการขนถ่ายขี้เถ้าไปฝังกลบ นะคะแล้วก็มีการทำความสะอาดเตาเผา ตลอดจนบริเวณเตาเผาก่อนที่จะมีการใช้งานในการเผาขยะอื่นๆต่อไปนะคะ ขี้เถ้าที่เหลือทั้งหมดนี้นะคะจะถูกนำไปฝังกลบที่บ่อฝังกลบขี้เถ้า และกากตะกอนน้ำชะล้างจากน้ำฝนที่เกิดขึ้นในบ่อฝังกลบก็จะถูกนำไปบำบัด ยังโรงบำบัดน้ำเสียส่วนกลางค่ะอีกทั้งยังได้ จัดให้มีการตรวจติดตาม
I'd like to express our sincere thanks to Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen,
แล้วก็วัดผลคุณภาพอากาศ ปลายปล่องเตาเผาขยะอีกด้วยเป็นประจำปีละ
local and foreign reporters and journalists who joined us in witnessing this
2 ครั้งนะ คะก็คือวัดปริมาณฝุ่นละออง NO2
41st destruction of the confiscated narcotics.
HCI และก็ SO2 นะ คะเพื่อให้มั่นใจได้ว่า
Sincere thanks also to important parties who are involved
ระบบการ กำจัดขยะของนิคมอุตสาหกรรม
in the event, namely the Ministry of Public Health, the Royal Thai Police, the Royal Thai Army, the Royal Thai Navy,
บางปะอินมี ประสิทธิภาพอยู่ เสมอค่ะโดยหน่วยงานที่ขึ้น ทะเบียนกับหน่วยงานราชการ แล้วด้วยค่ะ
ครับซึ่งหลังจากการเผา
Bangpain Land Development Company Limited,
ทำลายยาเสพติดให้โทษของกลาง ครั้งที่ 41 นี้แล้วนะครับก็จะมี
Bangpain Industrial Estate, the Department of Public Relations, the Office of the Attorney General, the Office of Narcotic Control Board, the Office of Food and Drug Administration, and other related offices.
ยาเสพติดให้ โทษของกลาง ที่ยังคงเหลือและ เก็บรักษาอยู่ที่อย. อีกกว่า 24 ตันนะครับมูลค่ากว่า 72,000 ล้าน บาท ซึ่งของกลางที่เก็บรักษาเหล่านี้นะครับ
และขอขอบคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะบริษัทที่ดินบางปะอินจำกัด
หากไม่มีการฟ้องคดีต่อศาลหรือได้ทราบผลการพิพากษาคดีจากศาลชั้นต้นแล้วทางอย.ก็จะได้นำยาเสพติดให้โทษของกลางในคดีนั้นๆนะครับมาขอความเห็นชอบต่อคณะกรรมการกลางเพื่อขออนุมัติทำลายต่อไปครับ